안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่พาทุกคนมาพูดคุยแล้วก็เมาท์มอยเรื่องราวต่างๆในวงการ K-POP กันนะครับ และสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง Most Follow K-pop Girl Group on Instagram กัน ซึ่ง Girl Group ที่ติด 10 อันดับแรกก็ถือว่าเป็นตัวจี๊ดๆของแต่ละเจนกันเลยนะครับ เอาเป็นว่าเรามาเริ่มต้นกันดีกว่าในอันดับที่ 10 อันดับที่ 10 นั้นได้แก่สาวๆ IVE นั่นเองนะครับ มียอด Follow ทั้งหมด 3.8 ล้าน แถมในตอนนี้ยังมีงาน meeting ที่สาวๆ ได้จัดขึ้นที่ประเทศไทยของเรานะครับ The Prom Queen in BKK นั่นเอง อันดับต่อไปนะ อันดับที่ 9 นั้นได้แก่ NMIXX NMIXX นะครับ มียอด follower มากถึง 4.4 ล้าน follower ซึ่งก็ถือว่าเป็นจำนวน follow ที่สูงมากเลยนะครับ ไปต่อกันที่อันดับที่ 8 นะครับ ยอด follower สูงสุดใน Instagram นั้นได้แก่สาวๆ Mamamoo นั่นเอง Mamamoo มียอด follower Instagram ทั้งหมด 7.8 ล้าน follower นะครับ และไปต่อที่อันดับต่อไปอันดับที่ 7 อันดับที่ 7 นั้นได้แก่เด็กๆ New Jeans นั่นเอง กับยอด follower ที่สูงถึง 8.2 ล้าน followers นะครับ ซึ่งล่าสุดนี้เด็กๆ New Jeans ก็เพิ่งได้ปล่อย 2 เพลงในอัลบั้มใหม่อย่างเพลง Super Shy แล้วก็ New Jeans ออกมาให้เหล่าแฟนๆ และเหล่ามานี่ได้ฟังนะครับ ใครที่ฟังแล้วชอบเพลงไหนก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ไปกันต่อที่อันดับที่ 6 กันเลย อันดับที่ 6 นั้นได้แก่ (G)I-DLE นะครับ (G)I-DLE นั้นสามารถมียอด follower สูงถึง 10.8 ล้าน follower เลยทีเดียว ขึ้นมาในระดับ 10 ล้านกันแล้วนะครับ ไปกันต่อที่อันดับที่ 5 อันดับที่ 5 นั้นได้แก่ aespa นั่นเองกับยอด follower ที่สูงถึง 11 ล้าน follower ไปกันต่อในอันดับต่อไปนะครับ อันดับที่ 4 อันดับที่ 4 นั้นได้แก่สาวๆ Red Velvet นั่นเองกับยอด follow ที่สูงถึง 12.1 ล้าน followers มากันต่อในอันดับต่อไปนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ top 3 most follow K-pop girl group on Instagram กันแล้วนะครับ อันดับที่ 3 นั้นได้แก่สาวๆ ITZY นั่นเองกับยอด follower ที่สูงถึง 19.3 ล้าน followers นะครับ เรียกได้ว่ากระโดดขึ้นมาหลายล้าน followers กันเลยทีเดียว ไปกันต่อนะครับในอันดับที่ 2 อันดับที่ 2 นั้นได้แก่สาวๆ TWICE นั่นเอง กับยอด follower 28.4 ล้าน followers on Instagram และแล้วเราก็เข้ามาถึงอันดับที่ 1 Girl Group K-pop ที่มียอด follow Instagram สูงที่สุดแล้วนะครับ อันดับที่ 1 นั้นได้แก่สาวๆ BLACKPINK นั่นเองกับยอด follower ที่สูงถึง 56.4 ล้าน followers กันเลยทีเดียว สูงที่สุดใน Girl Group K-pop และนี่นะครับก็คือ 10 อันดับ Girl Group ที่มียอด follow ใน Instagram สูงที่สุด อันดับที่ 1 นั้นคือสาวๆ BLACKPINK อันดับที่ 2 TWICE อันดับที่ 3 ITZY อันดับที่ 4 Red Velvet อันดับที่ 5 aespa อันดับที่ 6 (G)I-DLE อันดับที่ 7 NewJeans อันดับที่ 8 Mamamoo อันดับที่ 9 NMIXX และอันดับที่ 10 IVE นั่นเองนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับวงไหนใน 10 วงนี้ก็สามารถเข้ามาพิมพ์คอมเมนต์แสดงความยินดีในคลิปนี้ได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ มาอัปเดตยอด Follow Girl Group K-pop สูงที่สุดใน Instagram สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง